คณะศิลปะและการออกแบบดิจิทัล มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ร่วมกับสมาคมเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์แห่งประเทศไทย ในการสนับสนุนของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัล รอบชิงชนะเลิศการประกวดวาดภาพระบายสีระดับมัธยมปลาย และอาชีวศึกษาทั่วประเทศ ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครบรอบ หกสิบ ปีนี้โดยมหาวิทยาลัยยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เพื่อการรับใช้สังคมให้มีความเข้มแข็ง ด้านเศรษฐกิจ และการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการตอบรับและสอดคล้องกับนโยบายของสหประชาชาติ ที่จะมุ่งพัฒนาสังคมโลก ให้มีเสถียรภาพและมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ร่วมกันทั้งโลก ซึ่งกิจกรรม หกสิบ ปี UTCC สาดสีสร้างฝัน รู้ทันอาชญากรรมข้ามชาติ นับว่ามีความสำคัญในการพัฒนาคน พัฒนาสังคม และพัฒนาชาติ โดยใช้สื่อศิลปะสมัยใหม่ มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร และส่งทอดจากคนรุ่นใหม่ ไปสู่สังคมในรูปแบบที่เข้าถึง และเข้าใจได้ง่าย เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ผ่านมา
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานอาร์ตชยาครามนะครับหรือว่าการสาดสีสานฝันของคณะศิลปะ ดิจิทัลและการออกแบบนะครับหรือว่าคณะ Digital Art and Design ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเราได้ร่วมมือกับนะครับ UNODC ซึ่งก็คือเป็นหน่วยงานนะครับที่ต่อต้านนะครับอาชญากรรมและยาเสพติดของสหประชาชาตินะครับซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยได้มีการสนับสนุนกิจกรรมดีๆร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในการที่จะสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการต่อต้านอาชญากรรมและก็ยาเสพติดนะครับให้กับเยาวชน
อ่าน้องๆครับก็ตอนนี้นั่งรอสักครู่เนอะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย
คนไทยคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเราจะใช้ ศิลปะ นะครับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง UNODC นะครับกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย UTCC เพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้นะครับและก็สร้างการตระหนักรู้ให้กับเด็กและเยาวชนคนไทยซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาทางด้านยาเสพติดและอาชญากรรมเนี่ยคืบรุกเข้ามาในสังคมโลกมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งสังคมไทยซึ่งบางทีเนี่ยนักเรียนเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการตลอดจนอาจจะอยู่ในครอบครัวที่ได้รับการนะครับดูแลแล้วก็อาจจะมีการให้ความอบอุ่นไม่เต็มที่นะครับเพราะสังคมที่มีการรัดตัวในเรื่องของการทำงานนะครับดังนั้นเนี่ยเยาวชนทุกกลุ่มนะครับอาจจะถูกล่อลวงหรืออาจจะรู้เท่าไม่ถึงการและเดินก้าวพลาดได้นะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นการพิสูจน์ในระดับโลกก็คือการเอาศิลปะเข้าไป เป็นการนำเสนอองค์ความรู้นำศิลปะเข้าไปอยู่ที่เยาวชน ทุกกลุ่มทุกรุ่นเนี่ยนะครับทำให้เขาจะห่างไกลยาเสพติดและสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในเรื่องของการบำบัดการดูแลคนที่ต้องโทษทุกที่จะใช้ศิลปะในการที่จะขัดเกลาให้เขามี จิตใจที่งดงาม และก็ยังสร้างเส้นทางอาชีพ ให้เขาได้เติบโตหลังจากที่เขานะครับอาจจะเดินทางไปผิดทาง และเราจะเห็นหลายคนนะครับที่เป็นศิลปินและสร้างรายได้เป็นร้อยล้านบาท จากการที่เข้าถึงศิลปะ นอกเหนือจากนั้นเองก็ยังเป็นการที่จะคัดสรรคนที่ได้รู้สึกว่าเขามีศิลปะในใจทำให้เขารู้จักเส้นทางการเจริญเติบโตของเขานะครับ และนี่คือสิ่งที่เราร่วมกันระหว่างนะครับมหาลัยหอการค้าไทยและ U N O D C ซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เรามีผู้แทนของ U N O D C มาอยู่กับเราก็คือมิสเตอร์ฟิลิเป้นะครับได้เข้ามาอยู่กับเรา Could you please say something to the Thai society, please?
Yes. Thank you so much. Good afternoon. Uh, on behalf of the United Nations Office on Drugs and Crime, U N O D C, I would like to express our gratitude to the University of the Thai Chamber of Commerce for partnering with us in order to uh, organize this wonderful art contest. Uh, as the President was commenting, art is a powerful tool to raise awareness about different uh, manifestations um, in this, in this particular occasion, manifestations of organized crime. So we have been working and providing students, uh, art students, with the possibility to depict in a canvas their emotions, their impressions about organized crime. And uh, today we have witnessed uh, how um, interesting and how wonderful and how well um, uh, implemented, how well designed all these uh, paintings um, have come to life. And uh, it's really a great pleasure to see that Thailand is a country where there is a youth uh, committed to the problems uh, of society, and uh, the winners and all the students that have participated and been shortlisted as finalists will uh, commit themselves to take this message to their communities. So for the United Nations, it's an enormous pleasure to be part of this initiative. Uh, we would like to thank Japan for providing the resources to organize uh, these activities, and of course, uh, thanks to the University of the Thai Chamber of Commerce for um, allowing uh, the U N to be really uh, working with the Thai youth, with the Thai communities to make this happen.
เกณฑ์ของเรานะครับก็จะมีอยู่ สาม เกณฑ์ด้วยกัน อันแรกก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับ ซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยต้องสวยงามนะครับ beauty นะ อันที่ สองก็จะเป็นเรื่องของความคิดนะครับ concept หรือว่า message ที่ต้องการจะสื่อสารออกไป และสุดท้ายก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับครับ นอกจากนิทรรศการที่เราจะจัดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วเนี่ยปลายปีนี้นะครับผลงานทั้ง สิบสอง ชิ้นเนี่ยจะได้ถูกผลิตเป็นปฏิทินจำนวน สี่พัน ชุด ซึ่งจะแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต่างๆ แล้วก็ชุมชนที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนต้องการเนี่ยก็ทิ้งชื่อไว้ได้แล้วเดี๋ยวเราส่งให้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ออนไลน์นะครับ ผลงานทุกชิ้นเนี่ยได้แสดงทั้งหมดนะครับ รวมทั้งผลงานที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกในภูมิภาคทุกทุกจังหวัดด้วยที่ผ่านมาทั้ง ห้า ครั้งครับผม
ครับเราคงจะต้องเติมนะครับว่านอกจากการแสดงในปฏิทินแล้วเนี่ยแล้วก็การในลงในเว็บไซต์สื่อออนไลน์ต่างๆของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราจะได้มีการลงชื่อนักศึกษา ว่านักเรียนนะครับว่าเขามาจากโรงเรียนไหนอายุเท่าไหร่แสดงผลงานอะไร แล้วก็จะใช้บทความสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราเห็นว่าการเป็นศิลปินเป็นความภูมิใจในสิ่งที่เราจะส่งเสริม ให้กับคนทุกคนได้ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าการได้แสดงออกในเรื่องของการต่อต้านนะครับอาชญากรรมและก็ยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเข้าถึงได้ทุกคนได้ผ่านศิลปะ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำและเราตั้งใจจะทำต่อเนื่องนะครับไปตลอดตลอดไปและให้กว้างขวางขึ้นขอบคุณ
แสดงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ พรุ่งนี้นะครับ เริ่มต้นพรุ่งนี้เลย คือคืนนี้จะติดตั้งกันนะครับ ตอนนี้กำลังใส่กรอบอยู่ ทั้ง ห้าสิบ ชิ้น สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ชั้นสามนะครับ เป็นลานอเนกประสงค์ลานนิทรรศการนะครับ ชั้นสามที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เชิญไปชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไปก็อาจจะทิ้งชื่อไว้ได้นะครับ จะมีนักศึกษาเฝ้างานอยู่นะครับ ถ้าว่าอยากได้ปฏิทินนะครับ แล้วก็ลงที่อยู่ไว้ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ Thank you so much.
Thank you, my pleasure.